ประกาศข่าวด่วนประกาศข่าวด่วนขนาดนี้มีประชากรทุกคนหลายคนในในเมืองของเราได้เห็นเอเลี่ยนหรือว่า ยู เอฟ โอ บินผ่านเมืองขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในหลบในที่ปลอดภัยด้วยนะครับจบข่าวอืม อะไรกันโอ้เมืองนี้ชักจะเพี้ยนไปใหญ่แล้วมีจริงที่ไหนล่ะ ยู เอฟ โอ น่ะ ถ้าเกิดเป็นปีศาจพวกตัวละครเทเวอร์เฮนเดอร์สันฉันก็ว่าไปอย่างนะแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าที่เมืองนี้จะมีนะ <laughs> มันเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดีเลยยังไงล่ะ <laughs>
โอ้แมน นายอยู่ที่ไหน
เสียงอะไรอ่ะโอ้ย อืมโอ้ย พักนี้หูแว่วเหลือเกิน
โอ้แมน <laughs> ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในบ้า น
Oh my God.
อืม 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 อะไรกันเนี่ยโอ้ยเอบจึบจึบไหนขอดูตรงหน้าต่างหน่อยสิเอโอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะหัวปวดปวดตัวอะไรอ่ะเออไม่ได้การละต้องออกไปดูไกลๆแหละจึบเอบโอ้ยตัวอะไรน่ะ
สวัสดีโอแมน <laughs> มาหาฉันตรงนี้สิ ฉันมีอะไรจะให้นายด้วยล่ะ
มนุษย์ต่างดาวจริงๆเหรอเนี่ยอือหือ ทำไมหัวสมองแกใหญ่จังเลยล่ะฮะ โอ้โหเนี่ยเหรอมนุษย์ต่างดาวอืมนี่แกเป็นเทเวอร์ใช่ไหมเนี่ยฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกเป็นมนุษย์ต่างดาวน่ะ
<laughs> เทวงเทวอะไร ฉันมากับ ยู เอฟ โอ ต่างหากล่ะ
อืม ยู เอฟ โอ เอฟ โอ อะไรอ่ะเลอะเทอะเมืองนี้มีแต่ปีศาจเทเวอร์ฉันไปดีกว่าเฮ้ย
ถ้าไม่เชื่อกันก็ดูนี่ละกัน
เอออะไรเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของแกเฮ้ย เอ้ยที่นี่ที่ไหนเฮ้ยไม่เออทำไมมีแต่กำแพงที่นี่ที่ไหนเนี่ย
<laughs> นี่คือแมปเขาวงกตสำหรับเด็กอย่างแกที่มีพลังเทียบเท่ากับพระเจ้ายังไงล่ะโอแมน งานนี้ฉันจะส่งสมุนของฉันที่เป็น Creeper ทรี ดี ลงไปใน map เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเจ้าโอแมน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยนี่มันจะส่ง Creeper Creeper คือตัวอะไรอ่ะเอาเดี๋ยว หาทางออกดีกว่าไปแล้วเฮ้ยไร้สาระเอ้ยกลับบ้านฉันอยากกลับบ้าน เฮ้ยเออเมื่อกี้ดูเหมือนได้มีเสียงตัวอะไรเดินตามมาอืม ไม่มี <laughs> เฮ้ยโอ้ยอันนี้มันคือเขาวงกตแล้วเนี่ยโอ้โห อัจฉริยะอย่างฉันยังไงก็ต้องไปรอดแต่เมื่อกี้มันประกาศว่าจะมีตัว Creeper ตัว Creeper มันคือตัวอะไรนะอืมฉันไม่รู้จัก Creeper เลยอ่ะเออเดี๋ยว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 นะจึ๊บย่อก่อนจึ๊บ อุ้ย นั่นมันตัวอะไรอ่ะ เพื่อนๆเฮ้ยอุ้ยน้องๆมันคือตัวอะไรกันเนี่ยเออเออเดี๋ยวพี่ OHMAN ไม่รู้จักเลยเอออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันได้ยินเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยไม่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  ไม่ไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตัวอะไรกันเนี่ยโอ้เดี๋ยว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 โอ้พระเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะขาอุ้ยอุ้ยต้องหาทางออกแล้วโอ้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 มันมันมันวิ่งช้าอยู่โอ้ทางออกอยู่ไหนเนี่ย ฉันต้องไปทางไหนต่อเดี๋ยวนะ มันมันเสียงมันเหมือนมันใกล้เข้ามาแล้วเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะหยุดเลยเจ้า Creeper เจ๊เจ๊เจ๊โอ้ไม่หยุดด้วยโอ้โหไม่ฟังเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บมาเราฉันพร้อมสู้แล้วมาเลยนี่แน่อุ้ยอุ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้มันตดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันหายตัวได้ อ๋อมันอยู่ไหนอะตอนเนี้ย นี่โอ้ทำไมควันลอยมาเฮ้ยอันนี้แกใช่ไหมเจ้า Creeper นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยโอ้ยชุบโอ้โหโอ้ โอ้ my god นี่อะไรกันเนี่ย แล้วมันจะมี Creeper อีกกี่ตัวเนี่ยในนี้เนี่ยเฮ้ยนี่เจ้าเอเลี่ยนในนี้มี Creeper ทั้งหมดกี่ตัว
ในนี้มี Creeper อยู่ทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าแกจะทำลายเท่าไหร่แกก็จะเจอมันเพิ่มขึ้นมาทุกจำนวนที่แกทำลายยังไงล่ะ OHMAN ขอให้โชคดีเจ้าเด็กน้อย ข้าไปละ
เอโอ ยังจะมี Creeper ในนี้อีกเหรอเนี่ย เฮ้ยฉันไม่อยากเจอแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้ไม่ได้การละถ้ามันเป็นเขาวงกตมันก็ต้องมีทางออกกันสิน้องๆใช่ไหมจึ๊บจึ๊บทางออกทางออกอยู่ตรงไหนล่ะเฮ้ยทางออกหรือทางออกทางออกทางออกโอเอโอ อุ้ยอุ้ยโอ้พ่นไฟเฮ้ยนี่แน่พ่นไฟเหรอนี่แน่แกไม่มีทางพ่นไฟนี่แน่อุ้ยพลังของฉันเฮ้ยเจ้า Creeper เฮ้ยเจออีกตัวนะอุ้ยอุ้ยชุบเฮ้ยมันหายตัวนี่แน่เป็นพลังแก๊สอย่างนั้นเหรอนี่แน่เฮ้ย พี่ OHMAN โอ้โหเดี๋ยวนะยิงคาเหมือนเสียงมันยิงมาใกล้ๆเลยน้องๆโอ้โหมาอีกแล้วเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหนี่แน่อุ้ยตัวนี้ตายยากอุ้ยพ่นไฟได้ด้วยโอ้พระเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยยึบนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาอีกเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนี่เดี๋ยวมันจุกจุกจุกโอ้โหโอ้โห
Oh my god.
พระเจ้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าจะไหวโอ้โหเต็มอุโมงค์ไปหมดเลยน้องๆหนีก่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทางตันเฮ้ยเฮ้ยทางตันนี่นะฮึบพลังพรางตัวเฮ้ยมันอยู่เต็มข้างล่างเลยโอ้โหดีนะฉันมีพลังนินจาเนี่ยฉันก็เลยพรางตัวขึ้นมาโอ้มันหาฉันไม่เจอมันคงจะไปแล้วหรอมั้งนะ <laughs> โอ้ดูดูดูมันไปแล้ว <laughs> เย้ <laughs> เฮ้ยเจ้า Creeper แต่ว่าฉันจะออกจากทางนี้ไม่ได้สินะเฮ้ยไปหาทางออกดีกว่า เฮ้ยตอนนี้ฉันขึ้นมาบนหอคอยแล้วโอ้โห เดี๋ยวนะเรามาดูจำนวน Creeper กันดีกว่าโอ้โห ถ้าฉันลงไปลุยทางออกจะอยู่ตรงประตูสีดำตรงนั้นแน่ๆเลยเฮ้ยฉันต้องรอดสิโอ้โหแต่จะชนะยังไงดีนะโอ้ในเมื่อตรงไหนก็มีแต่เจ้า Creeper เต็มไปหมดเลยนะเออจึ๊บโอ้นี่แสดงว่าเจ้า Creeper มันอยู่แทบทุกซอกทุกมุมเลยนี่นาโอ้โหดูดิยิ่งพี่ OHMAN เดินก็ยิ่งเจอนะเนาะโอ้โหพระเจ้า มันอยู่ทุกซอกเลยปึ๊บโอ้โหเราต้องหาทางออกแล้วเมื่อกี้พี่ OHMAN ลงตรงนี้ก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้ตัวแรกโอเคถ้าพร้อมแล้วหน่วยฮีโร่ OHMAN เราพร้อมที่จะลุยอยู่แล้วอ่ะฉันคุยกับใครเนี่ยเฮ้ยถ้าเจ้าหมีอยู่น่าจะช่วยฉันได้เยอะกว่านี้แน่ๆเลยนะเหมือนเรื่องโกหกยังไงก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยลองสู้กับ Creeper ดีกว่าทางออกอยู่ข้างหลังตรงนู้นเองโอเค OHMAN let's go ว้าว ปึ๊บ จึงโอ้โห นี่เลย Assassin's Creed ลอบเร้นจากข้างหลัง จืบเออเจ้า Creeper เอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย จึ๊บใช้วิธีเดิมดีกว่าจืบฟุบโอ้โหจึ๊บ มันอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวปึ๊บกระโดดลอบเลนเออ <laughs> พี่ OHMAN เป็นนินจายังไงก็ต้องเก่งอยู่แล้วจืบจุ่มนี่แน่ตัวที่สอง <laughs> จึ๊บกระโดดขึ้นมาอีกอึ๊บจึงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตกโอ้โหเจ็บจึ๊บกระโดดขึ้นมาจึ๊บ เราต้องกำจัดตัวโอ้โหตรงนี้มีสองตัวนี่นะถ้าเราทำไม่ดีตัวนู้นจะมาจัดการเราแน่เลยจึ๊บลองดูแล้วกันนะ จึ๊บ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอู้ เอะโอ โอ้โหมันเห็นจนได้โอ้โหยิงไฟโอ้มันเรียกพวกแล้วน้องๆเอาละโอ้โหมากันสองตัวเออเออเขาซอกก่อนปึ๊บโอ้ยเสียงมันเงียบเฮ้ยหลบตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยจึ๊บหลบก่อนหลบก่อนดูดิมันจะเห็นเราไหมเออมันไม่น่าจะเห็นเรา รีบไปดีกว่าว้าวโอ้โห เดี๋ยว ตรงนี้ก็มีอีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปตรงไหนมาเลยเดี๋ยวเจ้า creeper นี่นะนุ่นโอ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหลังหน้าหลังโอ้โหโดนก็โอ้โหสี่ตัวไปแล้วน้องๆโอ้โหวิ่งวิ่งหาทางออกก่อนเออทางออกอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะเหนื่อยเออโอ้โหเดี๋ยวฉันต้องหาทางออกก่อนเออทางออกทางนี้ไม่ทางนี้ทางตันเฮ้ยทางนี้ล่ะ
Oh my god.
ทางนี้เหมือนจะเข้าไปข้างในอีกเฮ้ยเดี๋ยวนะเออทางนี้ดีกว่ามีทางเดียวที่เรายังไม่เคยไปนี่นะฮึบอุ้ย เฮ้ยทางออกเย่ เย่เย่โอ้ทางออกโอ้ขอนั่งพักก่อนนะโอ้นั่งพักก่อนโอ้เออผมไม่มีเจ้า creeper มาทางนี้หรอกนะโอ้เออ เออโอโอโอเอโอเอออะไรของแกเนี่ยเจ้าเอเลี่ยน
แกคิดว่าแกจะจบเกมนี้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ แกต้องสู้กับข้าอีกคนนึงยังไงล่ะ <laughs>
เฮ้ย creeper ในเมืองก็เหนื่อยอยู่ละแล้วฉันจะต้องกลับบ้านยังไงถ้าฉันสู้กับแกเนี่ย
นายมองไปทางซ้ายสิ จะมีแป้นสีขาวแล้วจะมีประตูวาร์ปกลับ ถ้าแกชนะฉันได้นะ เจ้าเด็กหัวเหลือง
เอออ๋อแป้นนูนอืมแค่สู้กับแกก็ชนะแล้วสินะ ได้เลยฉันพร้อมแบบพร้อมแบบ very good เลยล่ะนี่เข้ามาเลยเจ้าเอเลี่ยนเอ้ยเข้ามาเลยหุยจึ๊บนี่แน่ สมองเปิดเลยโอ้โหเดี๋ยว ดูโอ้โหเฮ้ยแกตายง่ายไปปะเนี่ยฮะนี่เนี่ยเปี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 ยเออ โอ้พี่ OHMAN เขาวิ่งไปทางนั้นก็จะชนะแล้วสินะเอ้ยถึงแล้วประตูวาบโอ้โห อ่ะเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ประตูเหมือนของเจ้าหมีเลยนี่โอ้ยจืบเออ ฉันไปก่อนละนะโอ้บายบาย สบายจังเลยอืมอืม อืม อ่าอะไรมาเป่าหูเนี่ยเออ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  เออ เออเดี๋ยวนะ ถึงบ้านแล้วเหรอขอลูกแป๊บเอ้ยเบนดี้เออเออฉันฉันฝันว่าฉันไปเจออะไรไม่รู้ในเขาวงกตอ่ะเออนายนายนายเห็นหรือเปล่าอ่ะ อ๋อมันไม่เห็นเหรอเออเออ ฉันคงฝันไปแล้วมั้ง เข้าบ้านดีกว่าเอ้ยเบนดี้ฉันขอเข้าบ้านก่อนนะ